สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ Gossip Social ค่ะ
รายการที่จะจับประเด็นร้อนๆบนโลกโซเชียลเพื่อมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ
พร้อมอัปเดตข้อมูลในโลกโซเชียลนะคะ ที่คุณผู้หญิงต้องดูและคุณผู้ชายควรรู้เพื่อจะไม่ตกเทรนด์ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เหลือเราสองคน
ใช่ค่ะ
สาเหตุ
เพราะอารุไม่สบายนะคะ ป่วยกระทันหันเลยค่ะ
ใช่ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนด้วยเนอะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
เราต้องระมัดระวังมันมีหลายโรคนะคะ ที่มากับฤดูร้อน
ถูกต้องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเอ่ย อากาศร้อนเอ่ยนะ ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาซิปเรื่องเราดีกว่าค่ะพี่ วันนี้มีอะไรแนะนำคะ
เรื่องแรกเลยคุณน้อง
ค่ะ
ช่วงนี้ที่ผ่านมานะคะ มีข่าวดังๆเกี่ยวกับสหกรณ์
โอ
อยู่ที่หนึ่งรู้ไหมสหกรณ์อะไร
้ใช่ พอทราบข่าวอยู่ค่ะพี่คึกโครมมากเลยค่ะก่อนหน้านี้
ค่ะสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นนะคะ ทีนี้เนี่ยก็จะมีบางคนบอกเอ๊ะประวัติความเป็นมาของสหกรณ์เนี่ยเป็นมายังไง
อืมอันนี้หนูก็ไม่ทราบนะ
แล้วบางคน แล้วบางคนก็ไม่รู้อะไรมันคือสหกรณ์
อืม เออถูก
โตขึ้นมาก็ได้ยินแต่ธนาคาร
ถูกต้องค่ะพี่แล้วต่างไงอะคะก็ต่างไงค่ะราคาหนูล่ะอืม
มันมีสหกรณ์ด้วยหรอ พี่ก็เลยเข้าไปค้นข้อมูลในเว็บเขามานะ เดี๋ยวมาลองฟังดูว่าเอ๊ะสหกรณ์คืออะไร
ค่ะ
แล้วสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะ
อืมค่ะ
ตัวสหกรณ์เองเนี่ยนะคะ อธิบายอย่างนี้ดีกว่าว่าเป็นสถาบันการเงินที่สมาชิกเป็นเจ้าของและบริหารงานโดยสมาชิก
อืมค่ะ
แล้วก็มีจุดประสงค์ในการระดมเงินออมเพื่อใช้สำหรับเป็นทุนให้บริการแก่สมาชิกในรูปแบบของสินเชื่อ
อืมค่ะ
โดยคิดอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมนะคะ
อืม
และไม่เน้นผลกำไรสูงสุด และผลกำไรที่ได้เนี่ยก็จะถูกจัดสรรเป็นสวัสดิการให้แก่สมาชิก
อืมค่ะ อืม
ง่ายๆก็คือเป็นการรวมกลุ่มกันของคนนะ
อืม อ๋อของคนรวมกลุ่มกันเองอืมค่ะ
มันก็กึ่งๆอาจจะเหมือนธนาคารไหมธนาคารอาจจะว่าเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งเลยบริหาร
ตั้งขึ้นมาแล้วเราก็เหมือนเราไปฝากไปนู่นนั่นนี่
เพื่อผลกำไรโดยเฉพาะแต่อันเนี้ย เพื่อผลประโยชน์ของสมาชิกโดยรวมด้วยกัน
อืมค่ะ
นะ ทีนี้สหกรณ์เครดิตยูเนียนน่ะจะแตกต่างจากสถาบันการเงินอื่นๆตรงไหนนะคะ
ค่ะ
ก็คือตรงที่สมาชิกเนี่ย เป็นเจ้าของ
ค่ะ
นะแล้วก็สมาชิกเนี่ยจะต้องเลือกตัวแทน
อืมค่ะ
นะ โดยเลือกสมาชิกด้วยกันเนี่ยแหละค่ะมาเป็นผู้บริหาร
อืม
นะ แล้วก็ทีนี้เขาจะไม่ได้ดูจำนวนหุ้นบางคนอาจจะบอกเอ๊ะฉันฝากเยอะฉันมีสิทธิ์เยอะไม่ใช่
ค่ะ
หนึ่งหุ้นคือ1สมาชิก1ท่านก็1เสียงเหมือนกัน
อืมแข่งเท่ากันอืม
นะ ใช่นะแล้วต่อไปนะคะเขาก็ยังบอกอีกว่าตัวสำหรับตัวสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันเริ่มจากความยากลำบากของประชาชนผู้คนในชุมนุมการเคหะคลองจั่น
อ
ซึ่งสมัยืนี้นะคะสมัยนั้นนะหลายปีมาละ
ม ค่ะ ค่ะ
เคหะการเคหะแห่งชาติเนี่ยเขาก็สร้างเคหะคลองจันทร์ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็จะมีคนที่มีรายได้ตั้งแต่กลางแล้วก็ระดับชั้นล่างระดับน้อยนะคะมาอยู่รวมกัน
ค่ะ
ทีนี้เขาก็บอกว่าด้วยความหลากหลายของผู้คนเนี่ยมันจะทำให้ชุมชนแห่งนี้มีปัญหาทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ทางด้านสังคมต่างๆเกิดขึ้น
อืม อืมค่ะ
แล้วจนกระทั่งเนี่ยก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมีแนวคิดในการจัดตั้งสหกรณ์เครดิตยูเนียนชุมชนคลองจันทร์จำกัดขึ้นนะเขาก็บอกว่าเขาก็จะไปศึกษาได้มีการจัดอบรมความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนเรื่องวิธีการสหกรณ์กับการพัฒนาชุมชน
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2526
อุ้ยตั้งมานานแล้วนะ
เริ่มนานแล้ว
ใช่ไหมเริ่มช่วงนู้นอูนานมากเลยอะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
30 กว่าปีแล้วว่ะพี่อืมค่ะ
ใช่มีนานมากนะคะแล้วก็เขากำหนดแนวทางว่าการเครดิตยูเนียนเนี่ยจะแก้ไขปัญหาในชุมชนได้อย่างยั่งยืน
อื
นะแล้วก็จริงๆเนี่ยสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ตั้งขึ้นเปิดดำเนินการเมื่อวันที่
ม
4 ธันวาคม พ.ศ. 2526 นั่นแหละ
อืมค่ะ
โดยเริ่มจาก 3 ผู้นำที่ร่วมกลุ่มกันนะคะก็จะมีนายวิวัฒน์พัฒนศักดิ์สุธีนายมณฑลกันล้อมและนายสุภชัยศรีสุภอักษร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วตอนเริ่มแรกเนี่ยมีคนรวมกลุ่มกันอยู่แค่ 22 คน
อืม
ด้วยเงินสมัยนั้นนะคะที่ 1,260 บาท
อุ้ย สมัยนั้นก็คงเยอะเนาะแต่ว่าสมัยนี้มันไม่เยอะนะใช่ไหมพี่
มันไม่เยอะ จากคิดดูนะคะคุณน้องจากเงินสมัยนั้น 1,260 บาทแต่สมัยเนี้ยไม่รู้กี่ล้าน
ค่ะ กี่ล้าน
กี่ล้านแต่ว่าหมายความว่าก็คือคนเยอะๆก็เอาเงินมาฝากไงคนนู้นฝากนิดคนนี้ฝากหน่อยพอรวมๆกันมันก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมันก็ช่วยคนที่เดือดร้อนเนอะบางคนจะแบบเฮ้ยฉันจะไปกู้ธนาคาร
อืม
บางทีก็จะไม่สามารถ
ก็มากู้สหกรณ์แทนอืม
ที่บ้านคุณพี่ก็ยังฝากกับสหกรณ์ที่บ้านเลยนะ
ดอกเบี้ยดีใช่ไหมคะพี่แสดงว่า
คือมันอยู่ในชุมชนน่ะง่ายด้วยไงค่ะเพราะว่าบางทีในชุมชนเนี่ย
<laughs> อืม
ผู้คนตามต่างจังหวัดนะจะเดินทางไปธนาคารในตัวเมืองมันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่
ค่ะอืม
แต่คุณน้องไม่รู้เคยฝากสหกรณ์บ้างป่ะนะ
ไม่มีอะค่ะมีแต่ธนาคารเลยค่ะพี่ถึงบอกโตมากับธนาคารค่ะที่บ้านไม่มีสหกรณ์
แต่อย่างหนึ่งตอนสมัยเรียนเนี่ยมันจะมีสหกรณ์โรงเรียน
อันนั้นออกแนวของกินไหมคะพี่ <laughs> เน้นของกินนะคะแล้วก็เป็นว่าเราก็รู้ว่าสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ยหรือว่าสหกรณ์อื่นๆก็ตามก็มีเขาเรียกว่าต้นตำรับมาตั้งนานแล้วหลายปีแล้ว
<laughs> นะ ใช่
เขาปรึกษาหรือเขาสร้างกันมาหลายปีไม่ได้เพิ่งจะมีไม่กี่ปี
คือ เขามีวิธีการในการดำเนินการนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นของแต่ละที่เนี่ยมันก็แล้วแต่คณะกรรมการพิจารณากันนะเพราะแต่ละที่เราก็บอกแล้วว่าสมาชิกเลือกสมาชิก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อมาดำเนินการบริหารเอาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
นะ
ก็แหมมีข่าวเรื่องเงินเงินทองทองฝากนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนสไตล์ดีกว่ามาเรื่องเกมดีกว่า
เกมก็คุณน้องชอบเนาะเกมคุณ
อืม เคยเล่นเกมมาริโอไหมพี่
หุยคุณน้องใครไม่เคยเล่นเชยมาก
ไม่ใช่ไงแล้วพี่เคยรู้ไหม มันมีอยู่ 7 ข้อที่เราอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับมาริโอก็ได้นะ
พี่ไม่เคยรู้พี่รู้แค่ว่ามันก็ได้แต่กระโดดดึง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 แล้วพี่ก็ไม่เคยจบเกมมาสักที
พี่ไม่เคยจบใช่ไหมหนูเคยจบเพราะพี่เล่นจนจบนะ
อุ้ยแต่มันคลาสสิกมากเลยนะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราดู 7 ข้อเดี๋ยวว่าพี่ชิชาจะรู้หรือเปล่าว่า 7 ข้อเนี่ยแบบมันมีด้วยเหรอในเกม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมาเริ่มที่ข้อแรกนะคะ วันที่ 10 มีนาคมปี 2524 เนี่ยเป็นวันเปิดตัวครั้งแรกของมาริโอเนี่ยซึ่งตอนนี้มาริโอก็อายุ 34 ปีค่ะพี่
โอ
โอ้อายุเย้อะนะอายุเยอะนะ
อ่อนกว่าคิตตี้นิดนึง
เอาไม่นิดแล้วมึงคะคิตตี้อายุเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวข้อต่อไปนะคะมาริโอเนี่ยเป็นเกมที่สร้างยอดจำหน่ายสูงสุดตลอดกาลด้วยยอดจำหน่าย
<laughs>
210 ล้านเกมทั่วโลก
ว้าว
พี่คิดดูลูกเด็กเล็กแดงอะเล่นตั้งแต่พ่อยันลูกอะ
ใครใคร ใครๆก็ต้องเล่นมาริโอเนอะ
ถูกพี่เสียดายไม่มีให้เล่นนะหนูหาเล่นอยู่ตอนนี้มาริโอเนี่ยนะคะเคยปรากฏในเกมต่างๆมากกว่า 200 เกม
ไปเป็นตัวแจมอ๋อ
ไปแจม มาริโอเนี่ยไม่ได้เอาหัวโหม่งก้อนหินแต่เอามือสั้นๆเนี่ยผลักก้อนหิน
เราเจอมาแล้วก็โหม่งเลยปะ
เราคิดว่ามันโหม่งใช่ป่ะพี่
หรือมันมีผักด้วย
มันใช้มือแต่เรามองไม่เห็นไงมันวิ่งเร็วปู๊ดเลย
อ๋อเวลาเขาเด้ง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 อย่างงี้อ๋อ
ถูก แล้วก็รีบวิ่งไงเรารีบวิ่งแล้วก็เลยไม่มองว่ามือหรือหัวโหม่ง <laughs> โหม่งทั้งคู่เลย
<laughs> เอออันนี้เป็นความรู้ใหม่
ชื่อมาริโอนะคะมาจากชื่อเจ้าของอาคารที่เป็นออฟฟิศแห่งแรกของบริษัท Nintendo ค่ะ
อ๋อ
เป็นชื่อเขาเองนะคะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีคนตั้งชื่อลูกหลานว่าน้องมาริโอ
อันนิดนึงพี่
ก็น่ารักนะ
น่ารักดีค่ะมาริโอนะคะเคยถูกทำเป็นรายการทีวี The Super Mario Bros. นะคะ Super Show แล้วก็ภาพยนตร์ที่ใช้คนเล่นเรื่อง Super Mario Bros. มาแล้ว คือมีทำเป็นคนจริงๆทำเป็นทุกอย่าง
ทำเป็น อืม
everything Mario
โอ้แต่ว่าพูดถึงตัวการ์ตูนมาริโอเนี่ย
ค่ะ
มูลค่าทางการค้า ยังไม่ค่อยเยอะมากนะถ้าพูดถึงแบบพวกไปเป็นพวกตุ๊กตาของระลึกอะไรอย่างเงี้ย
ก็นิดนึงถ้าตอนนั้นมาเป็นตอนเนี้ยเฮ้ยหนูว่ามันคงแบบสูงมากอ่ะ
อ่า ก็ไม่แน่อาจจะกลับมาฮิตกันใหม่ก็ได้นะ
ก็ไม่แน่นะคะเดี๋ยวมาดูอีกข้อนี้ดีกว่าค่ะมาริโอเนี่ยถูกตั้งเป็นชื่อถนนแห่งหนึ่งในสวีเดนซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทตัวแทนจำหน่าย
อืม
Nintendo ที่สแกนดิเนเวียนค่ะ
อ๋อโอเคก็เป็นเหมือนอาณาจักรนั้น
ถูกต้อง
วันหนึ่งก็อาจจะมีถนนอันชี่ <laughs> ซอยนั้นเป็นซอยของคุณน้อง
เออเนาะ หน้าบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยป่ะพี่
อ่ะตั้งเองไง
อาทิตย์หนึ่งนะคะเรากระแสมาริโอมันจะมาเป็นระยะระยะบางทีก็จะมีแบบเอ๊ะเคล็ดลับมาริโอตรงนั้นตรงนี้เรารู้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีด่านนี้ด้วยอะพลาด
แต่พี่ว่ามันเป็นอะไรที่มันคลาสสิกนะไม่ต้องอะไรวิลิศมาหรามาก
อะไรอย่างเงี้ย นิดนึง เราก็ยังอยากเล่นอยู่พี่
อ่ะนะ
ไหนๆก็พูดเรื่องเกมเรื่องนี้ละแถมอีกเรื่องแล้วกันเรื่องโซเชียลค่ะพี่แม้วันนี้แถม2 เรื่อง
โซเชียลโซเชียลมันก็บอกกับรายการเราอยู่แล้วนี่คะโซเชียล
อันนิดนึงอันนี้หนูเพิ่งรู้เลยนะไม่รู้ว่าพี่ชิชาจะรู้หรือเปล่าปกติเราเล่น Facebook ใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบ
ค่ะ
feeling หรือว่าความรู้สึก จะมีแท็กว่ารู้สึกตอนนี้ขณะนี้รู้สึกว่าไง
ก็แบบชิลๆ
เบาๆสบายหิวดีใจเสียใจใช่ปะ
hungry อ่า
มันมีอยู่ความรู้สึกหนึ่งอันนี้หนูไม่เห็นจริงๆนะเขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกมันเป็นตัวเลือกที่แสดง
อะไรคะ
emotion นะคะว่าความรู้สึกรู้สึกอ้วน
อุ๊ย
หรือ feeling fat
เฮ้ยทำไมคุณพี่ไม่ค่อย
เห็นปะอันเนี้ย
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นใช่ไหม
แล้วมันเป็นกระแสยังไงคะคุณน้อง
กระแสมันก็คือว่าอันเนี้ยตอนแรกๆนะ emotion เนี้ยมันมีอยู่เวลาเราเลือกอะไรแต่ปัจจุบันเนี้ยโดนถอนออกไปแล้ว
อืม ค่ะ
emotion นี้นะคะ จริงๆสาเหตุมันเริ่มจากผู้หญิงหนึ่งนะคะเขาชื่อว่าแคทเธอรีนเวนกาเทนนะคะเขาได้เปิดรณรงค์
ค่ะ
การเหมือนกับว่าให้เอาไอ้ feeling เนี่ยออกสาเหตุก็คือว่าวันหนึ่งเธอไปเจอเพื่อนของเธอเล่นเฟซแล้วก็ขึ้น
อืม
status อย่างนี้ feeling ว่ารู้สึกอ้วนจังคนเขาก็ฟังขำๆคือคนกำลังอ้วนมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ฉันดูอ้วนจังพี่นึกออกปะแต่ผู้หญิงคนนี้บังเอิญชีลดความอ้วนอยู่ไง ชีก็รู้สึกว่าไม่ตลกนะ
เออเริ่มเข้าใจเหมือนมีส่วนร่วมเข้ามาทันทีเลยกับแคทเธอรีน
เข้าใจ feeling ไง แต่แคทเธอรีนใช่ไหมคะพี่
ชิชาก็อยากจะมีส่วนร่วมทันทีเลยเหมือนกัน
พวกเธอขำฉันไม่ขำนะนั้นชีก็เลยรู้สึกว่าการลดความอ้วนมันไม่ใช่เรื่องตลกมันไม่ใช่เรื่องขำขันเลยรณรงค์ว่าให้เอา feeling ตัวเนี้ยออกเพราะมันทำลายความรู้สึกไงพี่สำหรับคนที่กำลังแบบพยายามลดความอ้วนอยู่
อ๋อ เออเอออันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะคุณน้องอย่างถ้าอย่างตัวคุณพี่เองนะคุณพี่บอกว่าเอ้ยมีใครมาแซวแต่คุณพี่ไม่ได้รู้สึก
ถูกต้อง
ว่าไม่ดีหรืออะไรเงี้ยพี่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันครบ32ฉันทำงานฉันไม่ได้ขอใครทานฉันไม่ได้เป็นคนไม่ดีพี่ก็ยังมีความภูมิใจในตัวเองอยู่แต่ทีนี้เนี่ยก็จะมีคนบางคนที่เขาอาจจะแบบป่วยด้วยเป็นโรคบางอย่างอะค่ะ
อืม อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ
คือเขาอาจจะแบบเพราะโรคนี้การรักษานี้เลยทำให้เขาอ้วนขึ้น
อืม อืมค่ะ
และในขณะความอ้วนของเขาเนี่ยขณะไอ้พวกที่มาบอกว่าฉันอ้วนเนี่ยอื้อหืออย่างกับไม้เสียบ
แล้วที่กล้าบอกอีกนะว่าอ้วนใช่ไหมพี่
ผอมมากหาไส้ไม่เจอคุณน้องไม่รู้เอาไส้ไปไว้ที่ไหนมีไส้กันไหมคะอย่างเงี้ยยังจะมาบอกว่าโอ๊ยอ้วนจังเลยมานั่งพูดต่อหน้าบางทีคุณพี่ก็แบบรู้สึกน่าหมั่นไส้จังเลย
ไส้ไว้ตรงไหนถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
<chuckles> แล้วคุณพี่จะบอกว่าพี่ผอมจังเลยคุณน้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
ถูกค่ะ แล้วก็คิดบวกไว้ก็แปลว่า
ใช่
ชีรณรงค์จนสำเร็จค่ะพี่
มันโอ้ดีจังเพราะว่ามันเป็นการเล่นกับความรู้สึกคนนะ
เห็นไหม ถูกต้องค่ะ
มันก็มีผลเหมือนกันเหมือนอย่างบางที่เขาก็จะแบบเหยียดผิวกันอย่างเงี้ยมันก็คล้ายๆแบบนั้นแต่จริงๆ
feeling ประมาณนั้น
พี่ว่าเราก็ต้องเคารพในสิ่งที่เขาเป็นน่ะเนาะ
ค่ะใช่ก็เลย
อืมว่าใครเป็นอะไรยังไง
เขาเรียกว่ากระทบกระเทือนทางจิตใจนิดนึงก็เลยข่อให้เอาออกเพราะฉะนั้น
ใช
status หรือว่า feeling เนี่ยเราไม่เห็นไงหนูก็ไม่เห็นนะ
ใช่ คุณพี่ก็เข้าใจอีกอย่างนะเหมือนกับว่าอุ๊ยตายฉันดำแล้วเนี่ยไอ
อารมณ์นั้นแหละพี่อารมณ์
เข้าใจความรู้สึกขึ้นมาทันทีเลยคุณผู้ชมผอมๆคะคุณคิดดูนะคะถ้าคุณผิวคล้ำๆน้ำผึ้งนิดๆแต่เพื่อนคุณที่ขาวอย่างหยวกกล้วยมาบอกว่าตายแล้วฉันดำอย่างเงี้ยความรู้สึกคงอารมณ์เดียวกัน
อารมณ์ feeling เดียวกันใช่ไหม
ว่า มันดำตรงไหนอะ <chuckles>
จริงๆแล้วง่ายๆนะก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็รักตัวเองดูแลตัวเองให้มากๆก็พอแล้วนะหนูว่า
ใช่คุณพี่จะบอกว่าทุกคนต้องภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น
ถูกค่ะ
คือถ้าอะไรไม่ดีก็แก้ไขปรับปรุงไปนะทุกคนมีจุดดีในตัวเองเยอะแยะมากมาย
อืม
ลองค้นหาแล้วก็นำมาเสนอดูนะ
แหมช่วงนี้เราก็สาระกันล้วนๆด้วยนะคะมีเกมด้วยนิดนึงยังไงเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วก็กลับมาพบกันช่วงต่อไปของรายการค่ะ
Miracle CE วิตามินลดสิว ผิวใส เกรดพรีเมียม วิตามินรวมสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิว ช่วยลดการอักเสบสิวทุกประเภท จัดจำหน่ายโดยบริษัท SMT Princess จำกัด